โอ้ยตัดแล้วตัดแล้ว สวัสดี ไม่ได้เจอกันนานผมเองจิบ ผมทำสวิต <laughs> หายไปเลยผมหายไปกี่วันแล้วผมหายไปเกือบ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์แหละดูทรงแล้ว คือพอดีเอารถไปทำอะไร จุกจุกจิกจิกมานิดหน่อยแต่ก่อนนั้นจะพูดเรื่องอะไรพวกนี้ผมขอบอกว่าผมสบายดี ทุกคนก็คงสบายดีนะโควิด <laughs> ระลอก2ไม่ใช่ระลอก2นี่ระลอกใหม่ๆแล้ว วันนี้คลิปวันนี้มันจะ ผมจะมาทดสอบ Top Speed เนื่องจากว่ารถผมเนี่ย ไปทำกำลังอัดมา ก็คือปาดฝาเบ้าลง ฝาเป็นฝาสูบแล้วก็ตรงเสื้อสูบ ลง กี่มิลผมไม่แน่ใจพอดีผมให้น้องผมไปทำ ก่อนหน้านี้รถผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งคือ ไอตัวกดโซ่เราลิ้นมันพังมีปัญหาโซ่เราลิ้นมันเลยดังฟาดแข็งดังกัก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 ผมก็เลยเอาไปแก้ใหม่ ไปซ่อมไม่ง่ายแหละพอไปซ่อมเสร็จปุ๊บเนี่ย เหมือนน้องผมก็บอกว่าเอารถมาลองทำกำลังอัดไหมเพราะก่อนหน้านั้นเขาทำ X-Max มามันแรงอยู่แหละผมก็เลยว่าเฮ้ยผมก็ไปศึกษาการทำกำลังอัดมา การที่ปาดฝาเสื้อสูบลงเนี่ยให้ลูกสูบกับเสื้อสูบมันใกล้กันเนี่ยมันจะได้กำลังอัดในช่วงต้นเพิ่มมากขึ้น แบบว่าเอาง่ายๆว่า torque มันจะหนักขึ้นในช่วงรอบต้นถึงรอบกลาง คือรถคุณจะกระชากพวกห้ากเลยคือแรงมาก แต่แลกกันด้วยว่าปลายคุณจะห้อยเพราะว่าอากาศห้องเผาไหม้น้อยลงเพราะลูกสูบกับเสื้อสูบมันใกล้กันห้องเผาไหม้มันเล็กลงซีซีในห้องเผาไหม้อะซีซีในนั่นแหละ ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใส่แคมเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ทำให้มันยกกระเดื่อง ID นานขึ้น แล้ววิธีแก้ไม่ให้วาล์วเขกก็อย่างว่าครับปาดลูกสูบหลบวาล์วเข้าไปอีก อาจจะขึ้นรูปให้ดูแต่ข้อมูลรายละเอียดลึกๆไม่แม่น ตอนนี้ผมจะมา test top speed ดูเพราะว่าเมื่อวานซ้อน2ผมตกใจมากว่ามันทำได้140 142ตัดเลยนะ อาจจะตามลมอาจจะอะไรด้วยก็ไม่รู้แหละแต่แบบรถผมเดิมๆอันนี้ขอเท้าความรถเดิมๆก่อน รถเดิมๆผม ขี่ไม่ถึง142ตัดนะต่อให้เปลี่ยนท่อมาแล้ว คือผมทำได้คนเดียวนี่แหละผมน้ำหนักประมาณ76สูง170กว่าเอาแบบไม่ก้มไม่หมอบแล้วก็เคยก้มเคยหมอบแหละประมาณ100 130 131 132ใส่ท่อมาก็ท่ออั้นก็ประมาณ130ก็จริงๆตอนนั้นผมก็พอใจแล้วแต่ไหนๆก็ทำวันนี้ก็เลยจะมาทดสอบ top speed รถคันนี้ตอนนี้มีกรอง กรองแต่ง Hurricane เป็นกล่องผ้าคาร์ตอนสีแดงแล้วก็คอย UMA คอยแดงของ Uma Racing แล้วก็หัวเทียนเป็นหัวเทียนธรรมดาเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าหัวเทียนสามเขี้ยวมันไฟแก่ไฟมันแรงเกินไปก็ลดลง ส่วนหัวฉีดเนี่ยไปเจาะมาเพิ่มตอนแรกจะไล่เป็น E20 เต็มระบบไปไปมาก็ กลายเป็น E85 ซะงั้นเพราะน้ำมันหนาเกินไปก็เลยใส่ E85 ซึ่ง E85 ก็ดีนะถ้าน้ำมันมันเยอะมันก็ระเบิดแรงใช้ได้ อันนี้ผมพูดแบบรวบรัดนะ แล้วก็มีลิ้นเร่งที่จากรถเดิมมัน 30 ผมขยายขึ้นไปเป็น 32 มิล หมายถึงปากลิ้นเร่งให้มันดูดอากาศได้เยอะขึ้น อันนี้รถพังผมรับผิดชอบเองนะไม่แน่ทำตาม <laughs> วิธีนี้คือผมแบบมันเพิ่งลองด้วยรถเพิ่งลองด้วยยังไม่เข้ารูปเข้ารอย ถ้ามีกล่องล่าสุดถ้า ECU Shop ใช่ไหมถ้ามีกล่องอีกสักใบมาจูนน้ำมันจูนอะไรอย่างนี้อาจจะดีขึ้นอีก ตอนนี้ผมก็จะมาลอง test top speed เพราะเมื่อวานมันแรงหนักหน่วงมากเดิมๆผมนะมันจะไปนิ่งอยู่ที่ประมาณ 110 115 ถ้าหน้าตั้งปกติเลยนะแล้วค่อยขึ้นไป 120 125 อะไรเงี้ย อันนี้คือถอด cat ท่อออกไม่มีอันอะไรทั้งนั้นคือท่อโล่งเลยเป็นคอ2นิ้วบอมปลายท่อ PR2 ผมจะมาลองอัดดู ว่า top speed มันได้เท่าไหร่ ที่มาลองกลางคืนเพราะว่ารถมันน้อยแต่จริงๆไม่ได้ให้ทำตามนะขับเร็วขับอะไรบนถนน <laughs> ผมอาจจะพูดเร็วเรียบร้อยนิดนึงเพราะว่ามันจะถึงทางมันจะถึงจุด test แล้ว ก็เดี๋ยวจะลองซัดดูเท่าที่ซัดได้นะผม ไม่ได้ขับรถเข้าทางหลักบ่อยช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีความมั่นใจในการ มาซัดรถ ในการมุดเท่าไหร่ใช้คำนี้ดีกว่า โอเคตอนนี้เกียร์5รอบอยู่ที่ 8,000 อยู่ที่ความเร็ว 81 ผมจะลองดันขึ้นไป แต่รอบมาไวเหมือนกันนะบิดคือติดมือมาก เนี่ย มาแล้ว อันนี้คือหน้าตั้งนะมีลมโต้ด้วย โอ้ คือ มันขึ้นไวกว่าปกติที่ผมเคยทำได้อะ เฮ้ยอันนี้โต้ลมนะอันนี้ไม่ได้หมอบนะ โอ้ โอ้ โอ้โห <laughs> คือรถเดิมอ่ะมันไม่ถึงขนาดนี้ง่ายหรอก อันนี้หน้าตั้งไม่ได้หมอบนะอันนี้หน้าตั้ง โอ้ยตัดแล้วตัดแล้ว <laughs> เดี๋ยวลองซัดยาวๆแบบว่าไม่มีรถช่วยไม่มีรถช่วยโต้ลม ก็ประมาณ135นะแบบว่าอันนี้โต้ลมเต็มๆเลยนะ คือตัวผมไม่ได้หมอบเดี๋ยวลองหมอบช่วย อันนี้ผมหมอบช่วยนะ อันนี้ก้มหมอบเลยนะ ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว คือโอ้โหแม่งแรงกว่าเก่าเยอะเลย โอเคอันนี้ไม่หมอบอันนี้ไม่หมอบเมื่อกี้หมอบช่วย อันนี้คืออุณหภูมิที่เครื่องอุ่นแล้วนะ โอ้ยผ่อนหน่อยผ่อนหน่อยผ่อนหน่อย โอเคก็เท่าที่เห็นคือขึ้น140ไวมาก มีท่อหนึ่งใบเป็น PR2 2 นิ้วแล้วก็เป็นคอบอม ของ รูมไรเดอร์ไหม2 นิ้วเป็นบอมแบบมี cat นะเป็น cat รังผึ้ง ผมไม่รู้คุณจะได้ยินเสียงผมไหมเพราะว่าเสียงแม่งดังมากเลย แต่เมื่อกี้โต้ลมแบบปะทะลมปกติไม่ได้โต้หนักๆนะ มันจะตกอยู่ที่ประมาณ130นิดๆแต่พอหมอบช่วยก็แรงได้ใจคือ รอบมันมาไวอ่ะ ผมจะพูดยังไงดีอ่ะคือตอนผมขี่แรกๆเลยนะตอนตั้งแต่ทำมาต้นอ่ะมันแรงมากเลยนะ123แต่เจอปัญหาคือรถสตาร์ทติดยากแล้วก็ดับเพราะว่า E20 แล้วน้ำมันมันหนาเกินอ่ะ มันสตาร์ทยาก หลังจากเนี้ยถ้ามีจังหวะผมจะลองไปใส่ cat เพิ่มเพราะว่าท่อผมไม่ชอบท่อดังมากไง ผมอยากจะดูว่าถ้าท่อเงียบกว่านี้ มันจะวิ่งออกไหม เพราะตอนนี้มันแรงมากเลย ก็บอกไว้อีกครั้งว่าคันนี้มีแคมแต่งหนึ่งตัว องศาไอดีเปิดนานขึ้นทั้ง VVA ทั้งรอบปกติเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันของอะไรคือเขาเป็นคนยัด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 ให้ผม แล้วก็คอยแดง UMA หัวเทียนธรรมดากองเฮอริเคนลิ้น 32นั้นลิ้นเร่ง 32 มิลที่ไปปาดมาเพิ่มแต่ใบลิ้นเร่งเหมือนจะเป็น 31 มิลมั้งผมไม่มั่นใจ มันเป็นกลวยเข้าไปแล้วก็ หัวฉีดเป็นผมเคยเปลี่ยนทำรถมาก่อนนะเนี่ยแล้วเปลี่ยนหัวฉีดเป็นเขาบอกน้องผมบอกมันเป็นของ XMAX มันเหมือนของ XMAX มาก แล้วเขาไปเจาะรูเพิ่มเพราะตอนแรกอะทำมารอบแรกอะน้ำมันบาง พอทำมารอบสองปุ๊บน้ำมันหนาเกินนิดนึงก็เลยผมก็เลยเปลี่ยนเป็น E85 เพราะจริงๆอันนี้ส่ง E85 นี่ก็ช่วยได้เยอะนะ ตอนนี้ก็เป็น E85 อันนี้คือน้ำมันเต็มถังผมน้ำหนัก ลมยางยังไม่ได้เติมล่าสุดไม่รู้เท่าไหร่ผมเต็มถังน้ำผมน้ำมันเต็มถังน้ำหนักผม70 76ตอนนี้76อาจจะขึ้นมากว่านี้ก็ไม่รู้ช่างล่าสุดเมื่อ2 เดือนก่อน แล้วก็ผมสูง175หน้าตั้งโต้ลมเลยเมื่อกี้มีหมอบช่วยจังหวะที่บอกว่าหมอบนะฮะแล้วก็ ท่อไม่ได้ใส่แคทปล่อยโล่งเลยเป็นคอบอม2นิ้ว ของ PR2 มันก็ดังน่ารำคาญจริงๆผมไม่ชอบท่อดังมาก แต่อยากทดสอบ performance ไง แล้วก็เป็น E85 มีแคมอย่างที่ว่าไปตอนแรก ทำแค่นี้ฮะหลักๆคือเพิ่มกำลังอัดแล้วก็แก้เรื่องช่วงปลายมีปัญหา คือเนี่ยมันมาไวมากเลย อันนี้คือรถลูกเดิมนะฮะลูกไซส์57หลบวาล์ว ผมว่าพอน่าพอใจนะอาจจะมันก็ดีกว่ารถเดิมอ่ะสำหรับผมอ่ะรถเดิมผมไม่ถึง142จริงๆผมพูดเลยนะ ผมไม่รู้รถคนอื่นอาจจะถึงแบบจากโรงงานมาแต่ผมไม่ถึงไง หรือคุณลองเอาเปรียบเทียบกับรถคุณก็ได้เพราะว่ารถคุณที่ไม่ทำมา top speed แบบอาจจะถึงเท่าผมรถเดิมแรงกว่าก็ แล้วแต่วิจารณญาณนะ แต่ผมไม่ถึงจริงรถเดิม132ยิ่งตอนใส่ท่อตอนนั้นขนาดโล่งมามันก็ไม่ถึงอ่ะมันก็130นิดๆ131อะไรเงี้ยแต่งวดนี้มัน140ไงหน้าตั้งอ่ะ ไม่ได้หมอบช่วยไม่ได้อะไรช่วยผมมองว่ามันน่าประทับใจสุดๆไปเลย ขอย้ำอีกครั้งนะอันนี้ไม่ได้ขายของนะเพราะว่า มันเพิ่งลองทำอ่ะไม่ใช่แบบว่ามีสูตรอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องดูระยะยาว เพราะพังมาสุดท้ายรถผมก็รับผิดชอบเองอยู่ดีแหละ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเสียจังหวะหมด ขาออกรถมันเยอะกว่าขาเข้าอ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะดันได้ไหมแต่ทางเนี้ยไม่มีลมโต้เลย อุ้ยต้องยกคันเร่งหน่อยไม่ไหวไม่ไหวผมไม่ใจว่ะขอโทษขอโทษ บางคนอาจจะใจแต่ผมไม่ใจจริงๆมาทางนี้ดีกว่า โอเคลองดันทางนี้ยาวๆดู ทางนี้ไม่โต้ลมเท่าเมื่อกี้นะแบบว่า มันไม่มีลมแบบอาจจะตามลมก็ได้ไม่แน่ อันนี้หน้าตั้งนะอันนี้หน้าตั้ง อันนี้หน้าตั้งนะอันนี้หน้าตั้งไม่ได้หมอบ โอเคตามช่วงไม่มีลมหน้าตั้งก็135ดันแล้ว ผ่อนหน่อยดีกว่าเพราะตรงนี้มันมีจุดที่มันถนนไม่ดีแล้วนะเป็นหลุม ผมเคยแฮนด์สะบัดตรงนี้ไปรอบนึง แถวๆนี้แถวๆนี้แถวๆนี้ ผมขอหลบเข้ามาก่อน เลนคู่ขนานตรงหลักใกล้ๆสะพานลอยเนี่ยมันจะมีจุดที่มันแบบ พื้นมันไม่ดีเป็นถนน ขนาดตรงนี้เป็นลายงูรถผมดิ้นซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่เนี่ย เดี๋ยวลองดันไปใหม่ โอเคถ้าไม่มีรถเบียดเข้านะเดี๋ยวผมจะลองซัดไปก่อน โอเค130อันนี้ไม่ได้หมอบนะอันนี้แบบปกติหน้าตั้งเลยนะ ตัวนี่ตรงแดวเลย เคถนนไม่ดีเลยรถพลิกซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่ โอเคจากที่ทดสอบก็130กว่าอัพแล้วก็มาไวค่อนข้างโอเคนะ อันนี้คือแบบรถ150 ซีซีแบบ ทำแค่กำลังอัดอย่างเดียวก็คือ ปาดเสื้อสูบลงกับฝาสูบ แต่ใส่ปากกินเหมือนเดิมนะแต่ปาดช่วงตรงฝา เสื้อสูบตรงฝาสูบ ก็ที่ต้องทำแบบนั้นเพราะว่าที่ผมบอกรอบปลายห้องเผาไหม้อะซีซีในห้องเผาไหม้มันน้อยลงไงแบบ มันอากาศไม่พอมันทำให้ปลายมันดันไม่ได้ อันนี้โอเคแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะลองใส่แคทมาลองวิ่งดู ก็อย่างว่าอันนี้คือเซ็ตเพิ่มกำลังอัดไล่ E85
ประมาณนี้
คร่าวๆประมาณนี้ถ้ามีอะไรก็พอสอบถามมาได้นะผมมีข้อมูลนะแต่เชิงลึกผมไม่รู้จริงๆเพราะว่าผมให้น้องไปทำคือเขาก็อยากจะมีสูตรของทางร้านเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ทำกันแบบว่า
คือทำกันแบบว่ากึ่ง
เกือบทำกันเองไม่ได้ทำกันเอง
เกือบทำกันเองไม่ได้ทำกันเองจ๋าๆนะมีลงกลึงเป็นอะไรก็
หายไม่เยอะ
ค่าเสียหายไม่เยอะหมดนี่
เองแบบว่า
ตัวผมเองแบบว่าไม่ได้โดนราคาร้านไม่โดนอะไรก็
เนี่ยเชื่อไหมว่าผม
ชุดเนี้ยเชื่อไหมว่าผมโดนไปประมาณ 3,000 กว่า
อันนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้จะพูดแบบ
ร้านอื่นนะแต่
มาเผาร้านอื่นนะแต่อันนี้คือลองนะรถตัวเองพังเองนะประกันหมดแล้วนะแบบผ่าเครื่องแบบเนี้ย
ก็ชั่งใจเอาฮะ
ก็ชั่งใจเอาฮะถ้าคนแบบอยากแรงขึ้นนิดหน่อยแบบบางคนรถอาจจะ142ตัดได้อยู่แล้วหน้าตั้งก็ไม่ต้องก็ได้ แต่ผมบอกเลยว่าสองคนตอนนั้นอ่ะผมกับ ผู้สาวเนาะซ้อนท้าย สองคนไปผู้สาวผมหนัก45
ก็ตัด142 ผมตกใจ
มันก็ตัด 142ผมตกใจวันนั้นแหละ
เพราะช่วงแรกมัน
เพราะช่วงแรกมันผม run-in ไปสัก100 โลไงแล้ว
ซัดมา
อันนี้ก็คือซัดมา
โอเคคลิปนี้
โอเคคลิปนี้ผมก็จะจบไปเพียงเท่านี้วันนี้อาจจะพูดถี่ๆเร็วๆไปหน่อยเพราะว่าตอนขับรถเร็วเนี่ยต้องใช้สมาธิเล็กน้อย ถ้าพูดลิ้นพันกันลิ้นเปี้ยฟังไม่ทันก็ขออภัยด้วยฮะ
ก็ไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้า
ก็ไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้า
เริ่มลงไป
อันนี้ผมเริ่มลงไปที่เครื่องยนต์แล้วไปมาตอนแรกว่าจะไม่ทำว่าจะถอยรถใหม่เลยแต่
ไหนๆก็หาเล่นๆหน่อย
ไหนๆก็หาเล่นๆหน่อยปีใหม่โบนัสออก
โอเค
<laughs> โอเค
เจอกันใหม่คลิปหน้าจริงๆ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจริงๆละของจริงละผมไปก่อนครับ สวัสดีครับผม ไว้เจอกันจุ๊บ